หนึ่งช่องนะคะ FC ลาลุงช่างไป ครึ่งปีนะคะจ้ะลุงพันธุ์เนาะ ลุงช่างก็ มาช่วยเก็บของนะคะ พาพวกเรามาช่วยเก็บของ นะ
เรียกว่า มาขนของนะที่เป็นของส่วนตัวไทยบ้านนอกเพื่อที่จะ ไป เขาเรียกว่าไปแล้วนะ
โมเดอโจรโมเดอ
ไปที่ทำงานใหม่นะไปที่ทำงานใหม่นะก็เรียกว่าที่อยู่ใหม่ ชั่วคราวเนาะประมาณ6 เดือน นะ6 เดือนเบื้องต้น6 เดือน นะเบื้องต้น6 เดือนแต่จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับไทยบ้านนอกนะว่าจะ ไป มากกว่า6 เดือนหรือน้อยกว่า6 เดือน นะเป็นการตัดสินใจของไทยบ้านนอกเองนะไม่มีใครบังคับ อะไรทั้งสิ้นเนาะเราก็ให้โอกาสทุกคนนะ ผ่านจุดวิกฤตของชีวิตไปให้ได้นะแต่ละคนมี จุด ที่จะต้อง นะต่อสู้ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวชีวิตประจำวัน นะหรือ เรื่องของอนาคต นะสำคัญมาก วันนี้ก็จะมาเอาของส่วนตัวไทยบ้านนอก นะ ก็มีไม่เยอะครับมีไม่เยอะ นะนี่ อะไรตัวอะไรนี่
ค่ะ แมวอยู่ข้างนอก
มาช่วยมาช่วยค่ะ
นี่ไปด้วยบ่
โอ้ยปากเพิ่นน่ะเนาะ
อันนี้ไปด้วยบ่
แมวอยู่ข้างนอก มีไปด้วยไหมคะ
ไปกับไทยบ้านนอกไหมนี่
ก็มาดูในบ้าน
ไปกับลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกไหมคะ
ไปไหม
ห้อง
อืม
สวยได้เพื่อนค่ะนี่ห้ามไม่ได้เข้ามา
ไปไหมคะ
อืม
จะเครือได้นี่
เออ
เข้ามาวันแรก
ไปไหมคะ
แต่เข้ามาแล้วเย็นนะย่า
วันนี้ก็สวยนะเพื่อน
ทำไมไม่ไปลุงพันธุ์ใจดีนะ
อืม
ห้องนี้เย็นมากเลย
มาช่วยขนของลุงพันธุ์นะตู้เย็นนี่ไงตู้เย็นก็เอาไปด้วยนะ
ไปไหมคะ
นี่ตู้เย็นนะ
ของมีแค่นี้นะครับอยู่มา
ตู้เย็นนี้เหมาะสำหรับ ไปอยู่หอพักนักเรียนเนาะเวลานักเรียนไปเรียนนะตู้เย็นนะ
อยู่นี่มาก็
จ้า จ้า
ตั้งแต่มิถุนาปี65เนาะเนี่ยครับเหลืออยู่แค่นี้ครับที่เหลือทิ้งหมดนะเหลือแค่นี้
2 ปีครึ่ง 2 ปีครึ่งที่ย้ายมาเนาะ
ค่ะ แมวอยู่อีกห้องนึงค่ะ
ดูครับอาชีพ YouTube
ไม่ได้สนใจเลยสนใจหาแต่แมว แมวอยู่ไหน
แมวอยู่อีกห้องถัดไปค่ะลูก
โน่นน่ะ นั่นก็โน่นครับ
ดู ดูนะทุกคนดู
ก็เป็นตัวลิงตัว
ค่ะ
เอาขออนุญาตเข้าห้องเราไปนี่
ทากไปนู่นนะ เฮ้ยไม่ใช่ทากนะตัวลิงตัวข้างนะ
ขออนุญาตเข้า ลุงพันธุ์ไปแม่
โอ้
ลุงพันธุ์ไปอยู่กับลุงแม่
หน้าต่างก็มีนะคะ
อันนี้อุลาอุตังกำลังจะจาก
ก็เรียกว่าอะไรนะ
เอาเร็ว
เราไปนะ
เรียกว่าประตู
กำลังจะจากเราไปแล้ว
หน้าต่าง
มันไปแล้วมันไปหา
โอ้ยสุดคิดฮอดเด้
ใบยางแล้ว
อลุงพันธุ์เลย
เข้าจะออกนะคะก็ต้องให้
ว้าย
FC ท่านใดที่
ทางประตู
คิดถึงลุงพันธุ์นะก็ไปให้กำลังใจแกเด้อผ่านคลิปนะครับ
ลุงพันธุ์ไปยืนตรงนู้นไปอยู่กับลุงแน่
ก็คงไปแบบ6 ปีแล้วหลังจากนี้เนาะ
อืม
เดือนค่ะ
6 ปีบ่
6 เดือนก็เหมือน6 ปีนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
เอาอยากกอดใครก็กอดเด้อตอนนี้นะ
เออ
เออ
อยากกอดใครเป็นพิเศษก็แสดงออกมาเลยนะ
เอ ออยากกอดใครเป็นพิเศษก็แสดงเลยเด้อลุงพันเด้อ
ไม่ต้องอาย อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
นาย
ค่อยกอดแกอยู่ทุกวันอ้ยู่แล้วไม่เป็นไรเอาของขึ้นรถไป
เอาแล ว
เอาของขึ้นรถไปยก
ไปไป
นะ เราจะไม่มีน้ำตาให้นะครับกับใครนะ โดยพละการนะ วันนี้ เราจะทิ้งความ
ผู้ชมไหม
โศกเศร้าไว้ข้างหลังนะเราจะยิ้มสู้เสมอมา
เออ อืม
ยกของคนละ
หนึ่งชิ้น
ชิ้นสองชิ้นไป
ไป
ทำเหมือนของเยอะๆทำให้เหมือนของเยอะนะ
มาช่วยยกของนะคะ
แล้วตู้เย็นเนี่ยลุงพันธุ์
ย้ายแล้วย้ายแล้ว
เอาไปด้วยเอาไปแขวนไว้แบบเผื่อคิดถึงงานลำจะได้เอาออกมาดู
นะ ลาแล้วลาแล้วครึ่งปีนู่น
เข้าใจไหม เอาไปด้วยเอาไปด้วยชุดลำไม่มีใครใส่ของเจ้าหรอก
ตู้เย็นขายต่อไหมลุงพันธุ์
โอ้เก็บไว้เลยนะพอได้นะ มีสมบัติของเพื่อนนี่เลย
ขายหมดทุกอย่างเจ้าจะเหลืออะไร
เพิ่นก็เก็บของเรียบร้อยเนาะ
หำก็มีใครเอาแล้ว
รอเพื่อนๆมา
อันนี้คือเสื้อผ้าใช่ไหม
ไหน
เสื้อผ้า
นี่
ของลับของลับ
โอ้มันจะเสีย
ของขลังของขลัง
ไหนดูสิ
ไปเอาขึ้นรถไป
ไปไปไป
โอ้ยจับสองคน
ถ้าหนักกว่าสองคน
สองคนไม่ไหว
ถ้าหนักกว่าสองคน
ไป
ไป
ต่อไปพวกเจ้าแบบไม่มีแรงที่จะเดินเข้าห้องน้ำแล้ว ขนาดยกของถุงเดียวสองคนสามคนเอาแอดมินมายกช่วยกันเรามา
มีแค่นี้
มาเร็วมาช่วยกันยกหน่อย
ทำให้เหมือน
อ่ะ
ไหวไหว
ยังไม่ได้ลงมือทำเลยบอกไม่ไหวแล้ว
มินยกตู้เย็นแล้วมินน้อยน่ะ
ยังไม่ได้ทำเลยบอกไม่ไหวแล้วไปดิ ปุ๊บ
มีทำไมน่ากลัวจังเลย
อร่อยโอ้ย แล้วเหนื่อยที่อร่อยนี่
ยกก้นมันสิล่ะยกก้นบ่เลยมันสิลุกเดี๋ยวจะไปยกอีหยังเทิงมัน
ไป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 
ตู้เย็นแบกคนเดียวเด้อตู้เย็น
หมดซะแล้ว
เบาๆเองตู้เย็นเบาๆเบามากตู้เย็นอ่ะเบากว่าไอ้ถุงทะเลที่เจ้าถือไปเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ เอา
ไม่เชื่อลองยกดู
ใครจะยกเนาะ
น่าแอดมินยังยกได้เลยป่ะ
โอ้ยตามหลาน
ปุ๊
<laughs> นี่ค่ะเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ
อร่ อยลงพื้นแล้วปุ๊เอ้ย
นะเก็บเกลี้ยงเลย
จ้าไม่เป็นไรลูกจ้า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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินเลย
เออ
กินเลยสะอาดสะอาด
ทีนี้เหลือตู้เย็นรูตู้เย็น เสือตู้เย็น
ตู้เย็นบ่
เออยกตู้เย็นเลย
โอ้ยเบาๆเองตู้เย็นน่ะ ถ้าใครยกตู้เย็นไม่ได้เนี่ยทำยูทูบไม่ได้หรอกเพราะกล้องมัน
อ่ะ ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
เออยังที่นอนดิ
จิบจิบนะฮะจ้ะนิดหน่อย
โอ้
โอ้เป็นไงเนาะยาชิเพื่อนไปแล้ว
น้ำตาไหล
ย่าเอ้ย
น้ำตาไหลไปไปยกอีก
น้ำตาไหล
ลุงบอกว่าไม่ให้มีน้ำตา
ยาชีบอกว่าอย่าโอ้ลุงบอกว่าอย่ามีน้ำตาให้ใครนะ
บ่มีก็จะเฮ็ดจังไดล่ะ
จับสลากได้เมื่อกี้นี่บอกเพื่อน
เออเอา ขอให้ลุงพันธุ์โชคดีเด้อประสบผลสำเร็จในชีวิต
ซื้อต่อก็บ่ได้บ่
นำกันเนาะ
แล้วก็รีบกลับมาเด้อภายในครึ่งปีนี้
เป็นที่ระทึกเขาไม่ขายเขาเก็บไว้เป็นที่ระทึก
อืม
แล้วเคยโชคดีได้รางวัลใหญ่
แม่น
อืม
เพื่อนยกก้นแนวโอ้ยขึ้นมาได้เลย
ยกก้นบ่ได้
<laughs> เพื่อน เพื่อนยกก้นมาสั่ง
มันสิบ่
อุ้
จับก้นนั่นล่ะ
ยนะ
ยกก้นเมียเธอเห็นเมียเธอก็
อืม
ให้เฮาละเพื่อนเอ้ย
เออ
ยกไปได้เลยเป็นเพื่อนเฉยๆ
อ่ะเนื่องจากลุงพันธุ์เองก็มีภารกิจนะที่รุมเร้า
เพื่อนเอ้ย
จะต้องไปเคลียร์ปัญหานะจะให้
โชคดีเพื่อน
ภายใน6 เดือนนี้นะครึ่งปีนี้จะเคลียร์ปัญหาได้หรือเปล่า นะก็เป็นกำลังใจให้ลุงพันธุ์นะคะ
กล้องเขาอยู่ไหนเนาะ กล้องอยู่
บ่แม่นอยู่
ค่ะ
กับใครกล้อง
ข้างใน
ขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตเด้อลุงพันธุ์แล้วก็รีบกลับมานะ
ลุงพันธุ์
อ้าวคุณ
นะ
หมอบใจ
เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โอ้ยไปส่องไผ่เราส่องกบวันนั้น
โอ้ยปากหนนะสู
โอ้ย
ก็เลยเอ้ยแบ่งไหมลูกแบ่งเขากินไหมลูกเอ้ยมันเปื่อยไปแล้ว
อืม
เสือ
หนูจะ
ปาก
อ่ะ
กินหมดไหมนะ
เพิ่นน่ะน่าล่ะ
อ่ะ ลุงช่างก็ยกของมาส่งแล้ว
จับกล้องลุงพันธุ์ไปสิเลย
เพราะว่าลุงพันธุ์ได้ตัดสินใจแล้วนะคะ
แบ่งเบะกิน ป้าแบ่งเบะกินกิน
อืม
ทำไมกล้องเขาเป็นอย่างนี้วะ
ด้วยกัน กินด้วยกัน
กินด้วยกันว่าซั่น
ทำไมกล้องเขาเป็นจ้าอย่างนี้นะ
เอา
เอา
แตะไหมแตะไหม
ลุงแตะเนี่ย เออ
โอ้ โห
โอ้ไป
ยูทูบเบอร์
ก้านกบก้านเขียดกลางวันแสกๆ
มือใหม่เหลือเกิน
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
แสงมันกล้า
มันบ่แม่นนะลุงเพิ่นไปเฮ็ดงาน
เอาเหรอ
จ้า
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ดนตรีไม่ดนตรีนี้ไม่ต้องมาใช่ไหม
ไม่มี บอกฮุเล่ฮุเล่ว่าฮ่าฮุล่าฮุล่าอันนี้พอยังว่าหน่อยลุงเอ้ย อ่ะ
อะไร
ลุงพันธุ์สู้ๆเด้ออ่ะ
ลุงพันธุ์สู้สู้ลุงพันธุ์สู้
นะ
ลุงพันธุ์อ่ะใครจะกอดแล้ว
ขอให้โชคดีเด้
เปิดอะไร
อ่ะ
อ
ใครจะกอดลุงพันธุ์เด้อ
เปิดอะไร
อีก6 เดือนเจอกันนะเพื่อน
อีก 6 เดือนเจอกัน โอ้ยเดี๋ยว
ก็เราร้องเพลงเราจะเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
เราขอไปส่งกำลังใจให้ลุงพันธุ์นะ ขอไปส่งกำลังใจด้วยการจับมือ
ไป
ขอให้ ลุงพันธุ์เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็ประสบผลสำเร็จในชีวิต ขอบคุณทุกอย่างที่ร่วมทางกันมา อันไหนผิดอันไหนถูกก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเด้อลุงพันธุ์เด้อจ้ะ
โอ้ย 6 เดือนก็มาแล้วอย่าไปสั่งขนาดนั้น
ขอให้เขาประสบผลสำเร็จแล้วก็รีบกลับมานะ ขอบคุณค่ะ จ้ะให้อภัยเด้อหากทำผิดทำถูกทำอะไรทำอะไรก็
รักนะจุ๊บจุ๊บ
นะ
ครับ
ขอให้ลุงพันธุ์สู้ๆขอให้ผ่าน
ครับผม
ขอให้ปัญหาทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีขอให้แก้ปัญหาได้ทุกอย่างเด้อ 6 เดือนแล้วรีบกลับมานะ
มานี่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  มานี่มินมานี่ลูกมาหามิ
ภายใน6 เดือนนี้ขอให้ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเด้อที่หนึ่งเด้อเพื่อนเด้อ
เอารีบไปทำไมนั่นน่ะเขายังพูดไม่จบเลยเธอลายข่าวเลยไปรีบไปทำไมไปแย่งซีนเขาทำไมกำลังเศร้าอยู่
เขาก็
เขากำลังสิหายใส่กันติ
เออ
อืม
ไม่เศร้าหรอก
กำลังเสียหายใส่กันเนี่ยว่าย่ายเปล่า
เพื่อนคู่จิ้นเลยนี่ให้ถูกรางวัล เอาตัวยนบเฮาก าแฟโกโก้เด้อยามมื้อเช้าเนาะ
เอ อ
ผู้ใดสิต้มน้ำถาเนาะบัดนี้
นี่ค่ะเพื่อนๆนะฮะ ไปปุ๊แม่ <laughs> ปุ๊
อย่าว่าวหลายมันละให้ นั่นล่ะกาแฟโกโก้ไผสิต้มน้ำถาบัดนี้สิได้
ภาษาไปเม เออ
หืม
กินบ่ล่ะ
อ้าวเหลือใคร
เร็ว
ธรรมดาเลยเหรอ
อ่ะเหลือเสือป่ะ
เร็วลื่น
ไป
แอดมิน
มาลูกมามามารถมาแล้วลูกรถมาแล้ว
ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อโชคดี
ใครในใส่โม่งเนี่ย
อย่าตกงานเด้อกลับมา
ใครนี่ใส่โม่งไม่เปิดหน้าเลย
คนนิรนามบ่
ประสบความสำเร็จ
ภาษาอ่านมา อ่านมาใครอ๋อภาษานี่เอง
โอ้ยมันฮอดแดดจ้า
ไป
มินเหรอ
เอาเสือแม่
เสือ
โอ้ยอย่าเล่นดินลูกคุณ
ในเมื่อลุงพันธ์ตัดสินใจแล้วนะฮะว่าจะไป
ครับผม
เสี่ยงดวงนะฮะในนะ6 เดือนข้างหน้านี้ก็ขอให้ ความตั้งใจนี้ประสบความสำเร็จ
ฟาง เขาเรียกฟางสิ้นสุดท้ายไหม
อาจจะเรียกก็ได้ นะฮะก็ขอให้ ฟางเส้นสุดท้ายหรือว่านะขอนไม้ที่อยู่กลางทะเลนี้นะฮะพาลุงพันธ์ไปถึง
มันโยต่างโมเลย
จุดหมายที่ตั้งใจ
โอ้เสื่อมรม
พูด
ให้สำเร็จ
รถเนาะ
ปั๊บฟางขาดทันที
ขอบคุณหลายๆในการเด้อ
อ่า
อ่ะโอเค
ก็
อ่ะ
อ้าวลุงพานพูด
ในนาม ของลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับผมก็ต้อง
ครับ
กราบขอบคุณนะครับทางลุงช่างป้าสวนผักพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม
อืม
สืบเนื่องจากว่าผมมี ปัญหาส่วนตัวเนาะนะครับผมไม่ได้มีปัญหากับลุงช่างหรือป้าสวนผักหรือว่าพี่น้อง FC หรือว่าทางเพื่อนๆ YouTube ใดๆทั้งนั้นนะครับ
อืม
มีแต่ความรักความเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันอยู่ที่นี่มีความสุขในทุกอย่างทุก ช่วงจังหวะเวลาของชีวิตนะครับพี่น้องนะครับแต่ด้วยความที่เราก็มีภาระหนี้สินเนาะที่ตั้งแต่ก่อนที่จะไปเป็น YouTube ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เรื่องราวหลายอย่างนะครับทั้งครอบครัวทั้งเรื่องสุขภาพด้วย ในการไปครั้งนี้นะครับผมก็อย่างที่ว่าเนาะนะครับก็คือไป เพื่อที่จะดิ้นรนขวนขวายนะครับเราก็ดำเนินการต่างๆเนาะให้มันผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไป จะได้ทำงานอย่างไม่ต้องกังวลหน้ากังวลหลังไม่ต้อง อะไรต่างๆเนาะแต่ถึงแม้ว่ามันจะ บ่ได้ดีที่สุดก็ขอให้มันไปได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนอยู่ที่นี่นะครับกินอิ่มนอนอุ่นนะครับเราก็มีสันติสุขในช่วงทุกจังหวะเวลานะครับเพราะว่าเรามีจิตใจที่ดีลุงช่างป้าสวนผักก็ให้ความเมตตามาโดยตลอดนะครับ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ
ก็ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในระยะเวลา6 เดือนนี้นะครับผมก็ได้ขออนุญาตทางลุงช่างป้าสวนผักว่า ผมก็ขายสินค้าขายผลิตภัณฑ์ของลุงป้าเหมือนเดิมและในส่วนอื่นผมก็จะได้ขอหาช่องทางวิธีการ
อืม
ขายสินค้าขายอะไรต่างๆที่มันจะไม่ได้ไปทับขอบของลุงเนาะไม่ได้อะไรต่างๆเพื่อให้มันเกิดรายได้เพราะว่าถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอย่างอื่นในเมื่อผมก็ไม่มีทุน
ครับ
ก็มีอย่างเดียวก็คือต้องหาวิธีการนะครับแต่เบื้องต้นนี่ผมจะไป เรียนรู้ไปอะไรต่างๆกับตัวเองก่อนในการความคิดวิธีการหรือว่าอะไรต่างๆก็อยู่กับ YouTube นะครับก็จะทำคลิปอยู่กับโซเชียลอยู่กับอะไรต่างๆนี่แหละแต่ว่าจะไม่ไปทำร้ายใครไม่เบียดเบียนใครไม่อะไรต่างๆเราเอาตามความรู้ความสามารถเราให้ดีที่สุดการที่เราอยู่ บางทีเราก็คิดว่าโอ้ถ้าเราไม่พร้อมเราอะไรเราก็ทำงานไม่เต็มที่นะทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งอะไรมันก็ไม่สะดวกนะ
เครื่องจะดับแล้วนะท่านร้อน
ผมก็ ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอกราบขอบคุณทุกท่านจากใจ
มันดับไปแล้วลูก
โชคดีเพื่อน
จริงเด้อนะครับด้วยความรักความเมตตาความทุกอย่างที่มอบให้ผม
มันดับไปแล้ว
คนกับของเราจะใช่
ซาบซึ้ง ในทุกอย่างนะ
เอ้ยเดี๋ยว
ว่า
ยังเหลือคนหนึ่งนะยังไม่ไปบอกมันยังไม่ไปพูดอะไรเลย
เออเอาเสือไทย
ไป กอดฉันให้แน่นๆไป
ไม่พูดไร
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี